วันนี้ผมจะมารีวิวรถของผมนะครับรถจักรยานสภาพรถของผมก็ยังดีอยู่นะครับ เอ็น ดีๆครับยังดีอยู่ยังดีอยู่นะครับแรงปืดแรงปืดเลย เออ นี่และเพราะในคลิปวันนี้ผมจะมาแต่งรถนะครับ รถของผมก็ยังปกติอยู่นะครับเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย มีแต่สติกเกอร์นะครับ มาเอามาแต่งรถกัน เรามาประกอบกันท่อครับเอามาประกอบท่อกัน โอ้ผมไม่มีอะไรตั้งกล้องเลย โอ้โอ้งั้นผมขอถ่ายแบบนี้แล้วกันนะเออขอถ่ายอย่างนี้แล้วกัน นี่คือท่อสองท่อนะครับ แล้วประกอบกัน โอเคผมใส่ผมเปลี่ยนได้แล้ว ตั้งตรงพื้นเลยนะ นี่ครับ ประกอบตรงไหนก่อนวะ อ๋อ ถ่ายแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ได้แล้ว แน่นหนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีดำแล้วก็ มีอะไรไม่รู้ให้ตรงแต่งด้วย จากการประกอบ อันไปเสร็จซีเรียบร้อยนะครับ นี่ท่อ <laughs> อย่างยาวนี่เป็นไงรถผมอย่างเท่อันนี้เอาไปแบบซื้อกับข้าวให้แม่นะครับซื้อกับข้าวให้แม่ <laughs> เวนเวนปกติรถคันนี้ผมแต่งเยอะนิดนึงนะครับแต่ผมเอาออกแล้ว ปกติมีเทอร์โบตรงนี้ด้วย เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> นี่มันหายไปแล้วนะครับทุกคน นิดนึง วันนี้ แบบอากาศเหมือนจะฝนตกเลยนะครับบ้านใครฝนตกบ้างยกมือมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ตรงนู้นสิอือ อือ ใครฝนตกแล้วอือ อือ อือใครฝนตกแล้วใครฝนตกแล้วโอ้โห แค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บ นะครับโอ้โห ปั่นจักรยาน ใส่มือเดียวอ่ะโอ้โห อะไรครับอือ เขาปุ๊บ คลิปหน้าผมจะมาแต่งอีก บ๊ายบาย